อรุณสวัสดิ์ท่านตื่นนอนไปดูคลิปผมเนี่ยนะครับนี่พบดิวเช่นเคยนะครับผมในเกม Roblox ทางด้านของ Goofy Gods เองผู้ชมก็เป็นเกมที่ผมไปเจอมาเลื่อนแบบหน้า home มาเดิมผมหน้า home เลื่อนได้แบบมีแบบอะไรน่าสนใจไว้ลงให้คุณผู้ชมดูเล่นลองเล่นหรือเปล่าผมเจอแบบนี้คุณผู้ชม ซึ่งน่าจะเป็นแบบนานแล้วมั้งผมไม่แน่ใจว่าเป็นแบบที่ อ่าเขามีมาเขาสร้างมานานเลยหรือว่าเพิ่งสร้างนะ ผมไม่แน่ใจ อ่าก็ โดยแบบนี้นะครับ จะเป็นแนวประมาณว่าเราอะไรนะ เรามันจะมีโหมดสองเลือกสองโหมดคุณผู้ชมเลือกโหมดที่ว่าเรา ฆ่าพระเจ้าคุณผู้ชม ก็คือจะมีคนใดคนหนึ่งครับถูกสุ่มเป็นพระเจ้าคุณผู้ชมแล้ว คนที่เหลือครับจะต้องทำการฆ่าคนที่เป็นพระเจ้าให้ได้นะครับ ถ้าสมมติว่าคนที่ เป็นพระเจ้าฆ่าคนธรรมดาให้หมดฝ่ายพระเจ้าก็ชนะ แต่ถ้าคนธรรมดาจากการฝ่ายพระเจ้าได้ก็ฝ่ายมนุษย์ก็ชนะคุณผู้ชม ถ้าสำหรับโหมดนี้นะ โดยที่ <coughs> อีกโหมดนึงก็จะเป็นโหมด Hide and Seek คุณผู้ชมน่าจะเป็นแบบว่าเนี่ยตายแล้วพระเจ้าตาย ก็คือมันจะอีกโหมดนึงครับโหมด Hide and Seek ก็คือโหมดซ่อนหาคุณผู้ชมน่าจะเป็นแบบว่าพระเจ้าหาแล้วเราก็ซ่อนตัวนะครับคุณผู้ชมโอ้ได้ตังค์สี่ร้อยหกสิบสองบาท อ่า น่าจะประมาณนี้ครับ นี่คือแนวทางการเล่นเกมนี้ อ่า โดยที่ นะฮะถามว่าพระเจ้ามีแบบอะไรนะ มีความสามารถพิเศษอะไรบ้าง ก็จะเป็นแบบทางด้านของ power พวกนี้ power พวกนี้นะครับ จะสามารถ <coughs> ทำพระเจ้าสามารถใช้ได้นะครับผู้ชม ซึ่งเราว่าหาจากไหนได้จากไหนบ้างก็น่าจะได้จากนี่ spin ผมกดไปอีกรอบหนึ่งหมุนไป แล้วก็น่าจะได้จากการนี่ผู้ชมมาสุ่มแพ็กการ์ดนะครับ ซึ่งเรามีเพชรเราสามารถสุ่มได้ unlock ไปนี่ผู้ชม ก็จะเป็นการสุ่มพลังพระเจ้านะครับ Thunder โอ้ใส่ไป ใส่เซตได้ไหมปึ๊บนี่คุณผู้ชมนี่มันจะมีเลือก kill the god work together to eliminate the god ก็คือทำให้พระเจ้าออกไปคุณผู้ชมอันนี้ hide and seek วิ่งและซ่อนหาจากพระเจ้าคุณผู้ชมอ่า อันนี้จะเป็นเลือก map นะครับ แต่ละด่านว่าจะเลือก map อะไร ส่วนซ้ายนี้ boom box ขวาอะไรโอ้นี่คุณผู้ชมนี่ก็จะทำการสุ่มนะครับว่าใครจะเป็นพระเจ้าพระเจ้า ซึ่งถ้าผมเป็นก็ดี แต่ถ้าผมไม่ได้เป็นก็ผมจะเป็นคนที่ดู <coughs> มาดูกัน ได้เป็น ได้เป็นคนโอเค ตามนั้นคุณผู้ชม นี่ พอเราเป็นคนนะครับเขาก็จะนี่คนที่อยู่ครับก็จะกลายเป็นพระเจ้า เยือกโอ้โหเบทาวเวอร์อะไรวะเนี่ย สับเอาไปเล่นกับเพื่อนก็ได้คุณผู้ชมหนุกๆดี ซึ่งผมมีแค่หนังกระติก <laughs> หนังกระติกยิงพระเจ้าเฮ้ยเพื่อนลงมาหน่อยฉันยิงไม่ได้ไม่โดน noob head โอ้เออเออหัวนูหัวนูพลังเทพเจ้า แล้ว damage ผมเข้าแค่หกคุณผู้ชม เบื่อแล้วเขาจะผมจะสู้เขายังไงเนี่ยพี่ เอออะไรอะซูเปอร์โนวา เบื่อ แล้วผมจะตีเขาเข้าไปเนี่ยคุณผู้ชม ผม damage เข้าเนี่ยเอ้ยอะไรอะ Ancient Spare Spirit เออหัวนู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 งำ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  police ตำรวจ เรียกตำรวจมาตำรวจอยู่ไหนอะ ไม่รู้ โอ้โห map หายไปโอ้ map map ดีใหม่ละ โอเค map เริ่มสร้างใหม่แล้วคุณผู้ชมก็คือมันแบบพังได้ โอ้ย flamethrower เครื่องพ่นไฟ เครื่องยิงไฟ โอ้แมน อย่านะอย่านะ ผมมีหนังกระติกผมก็ใจสู้นะโอ้ไม่นะเพื่อนเราตายไปหนึ่งคนแล้วคุณผู้ชม โดนพระเจ้าฆ่าไปแล้วอะไรอะ Bird Cloud ถือโอ้ตำรวจตำรวจ อยู่นะตำรวจ คุณตำรวจครับจะจับผมผมไม่ได้ทำผิดผมแค่ฆ่าพระเจ้าพื้นลาวา lava floor แต่จบไปลาตำรวจเออเฮ้ยเฮ้ยอย่าอย่าอย่ายังไม่อยากตาย เอ้ยเพื่อนโดนจับเพื่อนโดนจับ อะไรโอ้โห thunderstorm อ่าฟ้าผ่าคุณผู้ชมฟ้าผ่าเอ้ยตำรวจจับแพ้ได้ไหมไม่แพ้อ๋อโดนตำรวจโดนตำรวจจับคุณผู้ชมแต่ ใช้วุธไม่ได้แต่แค่ว่าก็ยังอยู่ได้เหมือนเดิม ฟ้าผ่าฟ้าผ่าฟ้าผ่า ต้องตายแหละพระเจ้ามา เลเซอร์เลเซอร์เกิด ฮะ เออ โอ้โห โว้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 เฮโบเฮโบเฮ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  จุกจุกจุกเลยเออพื้นมันเป็นลาวาอยู่เหรอ เลเซอร์เลเซอร์กิฟโอ้โห โอ้โอ้ยโอ้ยเจ็บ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  เฮ้ยอย่าอัดมุมอย่าอัดมุม อย่าไม่ ไม่กูจะไม่ไม่ไม่อุกไม่เหลือ ไม่เหลือขาใช่แล้วตอนนี้คือตายแล้วกูจะดูไล ก็ประมาณนี้กูจะมาถ้าสู้กับพระเจ้านะก็ผมก็ยังไม่รู้เลยกันว่าถ้าเราแบบเป็นพระเจ้าจะเป็นเราจะแบบว่าโหดแค่ไหนก็โหดแบบนี้แหละ power ผมมีวันนี้อ่ะใส่ไปก่อน auto auto slow ไปแล้วถามว่าเราแต่อัตราได้ตังค์เราไปทำอะไรผู้ชมก็ตังค์ก็มาซื้ออาวุธได้ผู้ชมตอนเราเป็นคนนี่ผมมีหนังกระติก damage ที่หก ซื้อกระสุนดีกว่า ซื้อธนูแล้วก็ ควัซซอง ควัซซอง จากเราใช้ควัซซองไปดูผู้ชมไป <laughs> ใส่มีมเลยครัวซองไหนดูสิคนเพื่อนคนเพื่อนเป็นไงบ้าง เฮ้ยเพื่อนนายนายยิ้มเป็นอ้าวจบเกมจบเกม game over อ้าวโอเค ได้ผมผมได้อาวุธครัวซองมาโอ้ได้ตังค์หกร้อยบาททำ damage ไปหกร้อยอ๋อยิ่งทำ damage เยอะก็ยิ่งได้ตังค์เยอะโอเคคุณผู้ชม แล้ว god skin อ๋อ skin ของพระเจ้า อันนี้ weapon อ่ะฮะ skill มี skill ด้วย <coughs> มี game pass มี coin มี diamond โอเค god skin skin ตัวเรา skin อันนี้ skin ตัวเราได้คุณผู้ชมไม่ซีเรียส เอาปืนเอาเลยดีกว่า ไอ้ส่วน spin อันหนึ่งผมผมได้ power ไหมเอ้แต่ผมได้ thunderstorm ไปแล้ว อยากเป็นพระเจ้าบ้างคุณผู้ชมผมอยากเป็นพระเจ้าบ้างผมจะได้ให้คุณผู้ชมดูนะครับว่าพระเจ้ามันโหดแค่ไหน เพราะว่าเมื่อกี้ก็โหดโอ้ย สุ่มดิเราอะไรขอของดีๆขอไม่ซ้ำเฮ้ย โฟน้ำท่วม ใส่มาเลยคุณผู้ชมเอาพลังน้ำท่วมมาใส่เลย นี่แหละผมขอไปเอาเอาไฮสิเอา เอา เอาเขาเลือกด่านไปด้วยโอเคซ่อนหาจากพระเจ้าโอเค ผมขอเป็นพระเจ้าได้ไหมแต่เป็นไม่ได้อยากเป็นพระเจ้าโอเคเดี๋ยวเป็นไม่ได้อยากเป็นพระเจ้าด่านเอทำฆ่าพระเจ้าดีกว่า แล้วต้องซ่อนเหรอ hide and seek มาหน่อยสิโอ้โหแล้วไม่แล้วอยู่ใกล้ผมซะด้วย Base Power อย่าบอก stat ด้วย แสดงว่านี่เป็นพระเจ้าครั้งแรกเลยเนี่ย Survival Run and Heal Don't let the God get you อย่าให้พระเจ้าจับตัวคุณได้คุณผู้ชมอืม วิ่งและซ่อน เราใช้อาวุธไม่ได้แต่เรา คือตอนนี้เราฆ่าพระเจ้าไม่ได้ไม่ได้เลยคุณผู้ชมโอ้โห แล้วพระเจ้ามันอยู่ไหนอะ อันไหนอยู่นู่น พระเจ้าอยู่นู่นอ๋อพระเจ้าเหมือนใช้พลังไม่ได้นะมั้งผมว่าถ้าไม่ใช้พลังได้มันก็โกงเกิน แค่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 ตัวเราตัวเล็กแล้วเขาตัวใหญ่เราตามหาเราก็ ใช้ได้จริงด้วยบรู บ้าพี่บ้าไปแล้วพี่โกงจัดๆอะ ให้ซีกับมนุษย์ตอบโต้ไม่ได้เฮ้ยอย่า Earthquake แผ่นดินไหว อย่านะอย่านะอันนี้อะไรอ่ะอ๋อ Special Death Paintball กัน เพื่อนตายหนึ่งผมวิ่งรอบ map แล้ว ที่ที่อันตรายสุดที่ที่ปลอดภัยที่สุด เดี๋ยวที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดคุณผู้ชมก็คืออยู่บริเวณข้างหลังมัน อยู่อยู่บริเวณข้างหลังพระเจ้าคุณผู้ชมแล้วพระเจ้าอยู่ไหนพระเจ้าอยู่นู่น แอบมองเธออยู่นะจ๊ะแต่เธอไม่รู้ปังเลยเอออย่านะอย่านะล้อเล่นนะล้อเล่นนะไม่ต้องมา ไม่ต้องมาไม่ต้องมาโอ้ยผมเปิด เบอร์นี้ต่ำไปห้าขีดไปอยู่นู่นโอเค Earthquake เอ๊ะหรือว่าไฮซีเขาใช้ได้แค่ skill ธรรมดาคุณผู้ชม ผมไม่รู้ ไม่เห็นเขาจะตีหรือเขาไม่เห็นเขาจะทำอะไรเลย เขาเดินไปหาคนแล้วเขาใช้ earthquake earthquake รู้หรอโอ้ฝั่งนู้นฝั่งนู้นยาวเลยผมจะไป ไปฝั่งนู้นดีกว่าไปไปฝั่งนู้นดีกว่า สบายโอ้ map ใหญ่ด้วยโอ้ยนั่นมันล็อบบี้แล้วนี่นะ ผมอยากเป็นพระเจ้าสักรอบนึงอ่ะพีทผมอยากเป็นพระเจ้าสักรอบนึง เป็นคนเป็นคนนี้ละ <coughs> เป็นคนเป็นผู้เอาชีวิตรอดละอยากเป็นพระเจ้าบ้าง อีกสองทีคุณผู้ชมยาวๆไป คลิกเตะ Earthquake อ๋อเดี๋ยวนะสามารถซื้อของได้จากตรงนี้ด้วยเหรอ บ้าไปแล้ว อันนั้นอะไรคุณผู้ชม มันคืออะไร มันคืออะไรอ่ะ เอ๊ะ เป็น special box เหรอผมไม่เข้าใจ มันคืออะไร อ๋อล่องหนหายตัว หายตัว หายตัวไปแล้วไม่มีใครเห็นทั้งนั้นแหละ เฮ้ยหายตัวไปแล้วคุณผู้ชม มันก็ถือว่าดีนะหลบตามแต่ เราตอบโต้พระเจ้าไม่ได้เลยคุณผู้ชมเราได้แค่ยืนมองผู้คนที่กำลังตายจาก ไปจากการกระทำของพระเจ้าโอ้สวัสดีเพื่อนเพื่อนอยู่นู่นเพื่อนยังไม่ตาย นั่นอะไรคุณผู้ชม เอ๋ อ๋อคือเราต้องสุ่มของก่อนเหรอ อะไรอ่ะ ถังดับเพลิง ถังดับเพลิง เนี่ยนะ เอาไปยิงพระเจ้าได้ไหม เฮ้ยพระเจ้าเพื่อนนายรู้ว่านายเป็นพระเจ้าองค์ไหนแต่นายเอาถังดับเพลิงใช่ไปกินหน่อย เฮ้ย bro นี่ฉีดถังดับอ๋อมันเป็นแบบ อ่าผมผมว่าผมเลือกผมว่าผมเลือกเป็นความคิดที่ผิดมากๆเลยกันที่ว่าวิ่งเข้าหาพระเจ้า อย่าอย่าทำอย่างนี้อย่าทำอย่างนี้ <laughs> มันตามผู้ชมมันตามเขาตามโอ้ เครียดเลยไอเราก็รีบเกินตกสนามตกแบบตายเลย โอ้โหแล้วเมื่อกี้แบบว่าไม่ใช่ทางเรื่องที่ดีด้วยกับการที่ว่าเราเอาอะไรนะเราเอาถังดับเพลิงไประเบิดใส่หน้าพระเจ้าเพื่อให้พระเจ้ามองไม่เห็นแต่อย่าลืมไปนะบอกว่านั่นคือพระเจ้า เบื่อแล้วเพื่อนเป็นไงบ้างเนี่ย พระเจ้าอาจจะหลายคนผู้ชีวิตผู้เหลือชีวิตโอ้ผู้เดี๋ยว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 ลิ้นพัน ผู้รอดชีวิตเหลือสองคนเองเหรออืม ผู้รอดชีวิต เหลือสองคนโอ้พ่อหนุ่มซ่อนเลยวิ่งแล้วซ่อนเพื่อนเราสู้ไม่ได้ ถ้าเรามีปืนนั่นอีกเรื่องหนึ่ง <laughs> เออ เพื่อนกระตกคุณผู้ชมเรียบร้อย เหลือแค่คุณนางคุณผู้หญิงแล้ว คุณผู้หญิงสู้ๆนะฉันรู้ว่าเธอทำได้อยู่แล้ว อ๋อเหลือคนเดียวบอกแล้วเหลือคนเดียวบอกระบุพิกัดด้วย ความโกงเข้าไปอีก ไหนได้ไหมเพื่อนอ๋อติดติดติดพระเจ้าเดินติด อ๋อเราเหมือน Hide and Seek แบบว่าพอพังแล้วก็พังเลยคุณผู้ชมอืมโอเค ถ้าเหมือนว่าแบบของอะไรมันพังไปแล้วมันก็จะพังเลยครับไม่ไม่ดีเหมือนแบบฆ่าพระเจ้าโอเค เรียบร้อยชนะแล้วได้ตังค์มา รู้ได้ตังค์สามพันเอาไปซื้อปืนเอาไปซื้ออาวุธเลย สบายตั้งสามนาที จากครัวซองเป็นหน้าไม้คุณผู้ชมนี่ซื้อหน้าไม้มาใช้ก่อนเรายังไม่อยากใช้ครัวซอง นะครับอืมครัวซองน่าจะเหมือนแรง แล้วอันนี้คืออะไรนะ leaderboard อ๋อโอเคเป็นศูนย์รวมมีอะไรบ้างมี top kill มี top time player จำนวนเวลาการเล่น top คนเล่น top เอาชีวิตรอดคน อ่า top god win top ของพระเจ้าที่ชนะบ่อย เอ้ยเดี๋ยวนะสุ่มไพ่สุ่มสุ่มการ์ดกัน มันยังทัน มันทัน ได้ bomb เอาฆ่าพระเจ้าฆ่าพระเจ้าฆ่าพระเจ้าอย่าฆ่าพระเจ้า ไม่งั้นดิวก็จะเป็นคนเป็นดิวจะเป็นพระเจ้าเอง <coughs> พีทขอร้องละเดี๋ยวอยากเป็นพระเจ้าเหลือเกิน Kill the God Map Airport <coughs> ได้โปรดให้ฉันเป็นพระเจ้าเธอ ได้โปรดให้ดิวเป็นพระเจ้าเธอไม่ได้เป็นอีกแล้ว โอเคผู้ชมเดี๋ยวผมหาตาที่เป็นพระเจ้าให้แป๊บนึงรอกันเดี๋ยวผมหาตาที่ผมได้เป็นพระเจ้าให้แป๊บนึงนะ
Two thousand years later.
อ้าวคุณผู้ชมตานี้ผมได้เป็นพระเจ้าเฉยแต่ได้แบบได้แบบว่าอะไรนะผมก็ไม่โหลดคือแบบโมเดลผมก็ไม่โหลดไอ้แบบไอ้พวกตารางอะไรไม่โหลดเฉย แต่กลายเป็นพระเจ้าแล้วแต่เสียดายตรงที่เป็นไฮเป็นของ Hide and Seek กันดิ นี่มาแล้ว มา พวกมนุษย์ทั้งหลาย น้ำท่วม น้ำท่วมซะ อืม ขึ้นไหมน้ำน้ำกำลังขึ้นคุณผู้ชม จมจมหายไปซะจมไปหายหายไปในหามหาสมุทรซะ พวกนายน่ะอืม โอ้ยตัวละครผมโอ้ยเป็นพระเจ้าแล้วผมโอ้นี่แหละความทรงพลังพระเจ้าคุณผู้ชม เอาทอร์นาโดไป ทอร์นาโด พวกนายชื่อเรื่องระเบิดไหมล่ะเอาไปกิน เอาระเบิดไปกินเพื่อน เอาพายุหน่อยไหม ทันเอ้ยไม่ใช่พายุนี่มัน thunder สายฟ้าฟาด ทอร์นาโด โยน หินโป๊ะไปดอกหนึ่งเออตกไป คลิกเตะ skill อืมเตะไปดอกหนึ่ง อืมโดนไหมไม่โดนคุณผู้ชม ทำลายสิ่งปลูกสร้างก่อนคุณผู้ชมผมรู้สึกรำคาญมาก อ่า ข้ารำคาญพวกนี้เหลือเกิน รู้ไหมข้ารำคาญ อยู่ไหนกันละอยู่นู่น ผมเอาอาวุธยิงระยะไกลก่อน เจอแล้ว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  โป๊ดอกหนึ่งเออ ระเบิดไป เอาระเบิดไปกิน น้ำท่วมซะ จงเจอน้ำท่วม น้ำกำลังท่วมนะจ๊ะเรียบร้อยตายไหม ลดทีละสามทีละสามแล้วก็ลดนะ โอ้พระเจ้าพระโอ้ยโอเคโอ้โหได้เงินเยอะโอ้โหโอ้โห พระเจ้าแบบพระเจ้ารวยแล้ว พระเจ้าเอาพระเจ้าไว้น้ำพระเจ้าไว้น้ำเอา เอาพระเจ้าไว้น้ำงงเลยพระเจ้างง พระเจ้างงคนไทยงง อืมไม่โดน มานี่เก่งดีนี่ แล้วแล้วคนที่เหลืออยู่ไหนอะคนนี้เหลือแค่คนเดียวเหรอ อ๋ออยู่นู่นโอเคผู้ชมผมเจอละ อ๋อนายอยู่ มันจะไม่เหลือให้นายใช้แล้วล่ะทอร์นาโด มันจะไม่เหลือหุ่นยนต์มันจะไม่เหลืออะไรให้นายใช้แล้วล่ะเพื่อน นี่อ่ะไปทองเลย เอาหินไปกิน <laughs> แตกหนึ่ง อีกแล้วไหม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  อืมแตกอีกหนึ่ง เออเอาดี เฮ้ยเพื่อนหลบเหรอ หลบเหรอไม่โดนเอาไม่โดนไม่โดนเอา เดี๋ยวนะ อัดบี้เลยคุณผู้ชมนี่ตายเอิร์ธ earthquake ตายเลย เอ้ยเหลือกี่คนเนี่ยเอ้ยมันยังไม่หมดอีกเหรอ บ้าไปแล้วนี่เหลือใครเนี่ย เหลือใครอีกอะเนี่ยเหรอ ผมจำได้มันจะมีคนหนึ่งอยู่ตรงนี้ เหมือนจะมี ไม่ใช่ แล้วอีกคนหนึ่งอยู่ไหนอ๋อนู่นเจอละเจอละ ผมเจอแล้วคุณผู้ชมเขาอยู่นู่น เฮ้ยพ่อหนุ่ม น้ำท่วม น้ำท่วมซะ จงปรากฏกายของเจ้ามา ตัวน้ำท่วมอ๋อหลบหลบได้หลบได้อ๋อเขาหลบได้ สวัสดีเพื่อนอ๋อพระเจ้าว่ายน้ำเหมือนพระเจ้าพระเจ้าว่ายน้ำ อืม <laughs> สายฟ้าฟาดดูผู้ชมนี่ สายฟ้าฟาดโอ้โหเป็นพระเจ้าโคตรมันเลยมันนะถือว่ามันมากเลยล่ะเป็นพระเจ้ายิ่งเราแบบมีอาวุธโหดนี่แบบยิ่งดีมากๆเลย คือเป็นบอลด้วยก่อน ไป เดี๋ยวเล่นอีกสักตาหนึ่งคุณผู้ชมเดี๋ยวเล่นอีกสักตาหนึ่งแล้วก็พอ สุ่มอาวุธพระเจ้า สุ่มเลยเพื่อนโอเค เอ้ย meteor shower อุกกาบาตตก อ่า red ขยะ auto slot ไปเลยนี่ auto โซโอ้โห meteor ตกของดีคุณผู้ชมของดีอยู่ <laughs> ผมว่านะดีอยู่ อีกตาหนึ่งดูซิจะได้เล่น จะได้แบบว่าอะไรนะ คิว God คิวพระเจ้าข้าพเจ้าเมื่อกี้ hide seek เมื่อกี้ผมดูผิดมันต้องเป็นผมคิดว่าจะเป็นคิว God แต่สรุปเป็น hide seek ก็เลยโอ้เสียดายอยู่ แต่ก็ถ้าสมมติว่าคิวพระเจ้าข้าพเจ้าคือผมก็น่าจะโดนลุมสแกมแบงอ่ะ คนแบบคงไม่หนีขนาดนั้นหรอก คราวนี้ผมคงไม่ได้เป็น คิดว่า เพราะว่าตอนนี้ไม่มีคนอื่นที่ได้เป็นมากกว่าผมใช่เช่นคุณนาคนนี้ ป่ะคุณนาคนนี้เป็นพระเจ้าใช่ไหมผมมีปืนเพนบอลผมจะมาล่าคุณ อยู่ไหนอ้ออยู่นั่นโอเค อึ๊บเกิดมาเอือ ไป นี่เพนบอลอยู่นี่ <laughs> survival survival อะไรเราล่าต่างหาก I am hunt นี่โอ้ยค้อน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  damage แค่สิบเองเหรอเบลไอ้มันเบากว่า เบากว่านะคุณผู้ชมเบากว่าอะไรนะ เบากว่าหน้าไม้แต่เหมือนจะรัวกว่าหน้าไม้ด้วยซ้ำ รัวกว่าหน้าไม้ชัดๆเออผมว่ามันรัวกว่าหน้าไม้ชัดๆเออเออเหมือนอ้าวไม่เห็น คุณนางไม่เห็น <laughs> toy toy hammer ค้อนค้อนของเล่นแล้วผมสุ่มได้ของดีได้ไงสุ่มได้ทอร์นาโดแล้วก็น้ำท่วมไปแหละมันเลยแบบ มีสึนามิอีกเออ ไม่ใช่สึนามิดิมันคือแบบ หลายอย่างครับผู้ชม ของดี จากการตายสู้นางพระเจ้านะ พระเจ้าอย่างพวกเธอนะถ้าถ้าไม่ดูแลไม่ดูแลประชาไม่ดูแล มนุษย์แล้วจะทำอยู่ทำไม ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละไงกันล่ะ เป็นบอลนี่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 โอ้ damage ห้าสิบใครเข้ามันอ๋อ damage ที่พระเจ้าทำ กระทืบทีห้าสิบ น้ำมียำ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 โอ้ยกินกินใครกินใครพระเจ้ากินใคร กินเพื่อนเหรอไม่มีเลือดเพื่อนนะ ไม่โดนหรอกยำยำยำไม่โดนหรอก ไม่โดนหรอกไม่โดนหรอก ลุมมันยิงมันเพื่อนยิงมันไม่นะเพื่อนโอ้โหโดนกินตายคามือเลย ไม่ ไม่นะไม่ไม่มันจะมาเล็งพวกเราต่อคุณผู้ชมมันจะมาเล็งเราต่อ ยิงช่วยกัน เพื่อนหนีมันจะงำงำงำเรา พระเจ้าจะงำงำงำเราไม่เพื่อนไม่ต่อหน้าต่อตาเลย ไม่ฉันขอฉันขอสาบานด้วยด้วยด้วยเกียรติของลูกเสือ ข้าจะจะข้าจะชุดข้าจะแก้แค้นแทนเพื่อนเอง อย่านะ อย่า อย่า อย่าเข้ามา ไม่ ออกไป ออกไปพระเจ้าออกไม่ไม่โดน มาดิแล้วถ้าเราถอยถ้าเราไม่เพื่อน ไม่ถ้าเราถอยด้วยอัตราที่เท่ากันและเคลื่อนที่ในอัตราที่เท่ากันคุณผู้ชมมันน่าจะพระเจ้าน่าจะตามเราไม่ทันแล้ว แต่มันจะเหลี่ยมเราอะดิ เอามันไป Holy crap ไม่ไม่ ตาย ตาย โดนนางจับกินตายโดนนางเหลี่ยมกระโดดขึ้นไปแวบเลย เรียบร้อยแตกไม่รอดผู้ชมพระเจ้านี่เก่งจริงเลยถ้าเราไม่ได้โหดนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็คงมีมานี้ครับสำหรับความสนุกของเกมนี้นะครับก็เอาไว้เจอคลิปใหม่ในคลิปหน้านะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องนะครับอยากใครอยากให้ผมเล่น map map อื่นหรือเกมอื่นทำยังไงหรืออยากให้ผมเล่นเกมแนวอื่นก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ See you again next time at the video ครับผม บาย.